ผักผลไม้ต่อไปนี้ช่วยลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็ง โชคดีที่หลายชนิดต่อไปนี้เรานิยมกินกันอยู่แล้วครับ กลุ่มพืชผักที่มีใยอาหารสูง เช่น ฝรั่ง ชมพู่ แอปเปิ้ล สับปะรด แตงโม และแก้วมังกร ไฟเบอร์หรือเส้นใยอาหารมีส่วนช่วยต้านมะเร็งได้ โดยเฉพาะใยอาหารประเภทไม่ละลายน้ำ โดยใยอาหารจะไปทำหน้าที่กวาดทำความสะอาดลำไส้ของเรานั่นเองครับ พืชตระกูลกะหล่ำคะน้า พืชกลุ่มนี้มีสารที่กระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ที่จะช่วยต้านมะเร็งได้ คือไปกระตุ้นการขับของเสีย ขับพิษในร่างกายของเรานั่นเองครับ นอกจากนี้พืชตระกูลกะหล่ำคะน้ายังมีคุณสมบัติที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจน ขจัดเอสโตรเจนส่วนเกินครับ ผักตระกูลนี้ได้แก่กะหล่ำปลีบรอกโคลีคะน้าและผักเคลรวมถึงกะหล่ำดอกด้วยนะครับ ผักเหล่านี้สามารถนำไปปรุงสุกได้ เนื่องจากสารอาหารเหล่านี้ทนต่อความร้อนครับ กลุ่มผักผลไม้ที่มีสีเหลืองหรือส้ม คือกลุ่มที่มีสารแคโรทีนอยด์อยู่มาก เช่นแครอท มันม่วง มันเทศ ฟักทอง และมะละกอ ผักผลไม้เหล่านี้มีคุณสมบัติเด่นคือการต้านมะเร็งครับ โดยสารเหล่านี้จะไปช่วยกระตุ้นเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันที่ชื่อ Natural Killer Cell กำจัดสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรค และกำจัดเซลล์มะเร็ง รวมถึงเซลล์แปลกปลอมทั้งหลายที่ไม่ดีต่อสุขภาพด้วยครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง เช่น นมถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้ เต้าหู้ถั่วเหลือง เทมเป้ถั่วเหลืองครับ ถั่วเหลืองมีคุณค่าทางโภชนาการมาก ถูกย่อยและดูดซึมได้ง่ายด้วย มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย มีวิตามิน B รวม เช่น วิตามิน A E C และ D ครับ ถั่วเหลืองมีคุณสมบัติในการปรับฮอร์โมนเอสโตรเจน มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งเต้านมได้ครับ